ครับสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่2นะครับ2ตุลา2564ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนแต่ว่าสงสัยหลายๆนะครับ <laughs> ว่าต้นหยังนี่นะครับ พอดีผมบ่มีความรู้นะครับผู้ใดรู้จัก บอกในเด้อครับอันนี้ต้นอะไรผมอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับ เห็นว่ามันงามนะครับ โอ้วันนี้ มา ที่ ไร่นานะครับ หญ้าหกหลายครับ หกหลาย วันนี้ก็นี่ครับ พาแหนแดง นะถือว่าเป็น ปุ๋ยนะครับเป็นอาหารสัตว์ นะ เอามาใส่ ต้นบักฮุงนะครับ นะ ปลูกไว้เมื่อวาน อันนี้ก็เป็น มันนะครับมันที่ปลูกไว้ แต่ว่าหญ้าหกหลายหลายว่าท่านได้ตัดนะครับ นี่ ดินก็พังนะครับเป็นเรื่องปกติ นี่ครับ <laughs> บักฮุง โอ้หลอดบ่เนาะปลูกแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง มันจะเป็นโคกๆโน่นๆแน่ ใส่แหนแดงลงไปนะครับ ให้เป็นปุ๋ย ใส่แบบสดๆเลยนะครับปลูกไปหลายขุมอยู่แต่ว่าสิได้กินบ่ตะไคร้กับบ่งามปานใดนะครับมัน เพิ่งปลูกนะครับ นี่อันนี้ โอ้เฮ็ดไว้นะ ปลูกไว้ก็ตายมืดนะครับ แหนแดงนะครับเดี๋ยวคงจะต้องตักออกนะครับ เพราะว่าคิดว่าป่ามันน่าสิขึ้นมาหายใจบ่ได้มั้งคิดว่านะครับ เอาออกก่อนแหนแดง นี่เมื่อวานพ่องูอยู่นี่แหละครับ ตอนแรงๆนี่มัน ก็เป็นธรรมดานะครับในพื้นที่ที่ ไม่มี สารเคมีนะครับก็คือสารเคมีน้อยที่สุดแล้วนะครับในบริเวณนี้ ผมคิดว่านะครับเพราะว่าเท่าที่มาสัมผัสนะครับ ก็ พื้นที่ข้างๆเขาน่าจะใส่สารเคมีนะครับ โดยเฉพาะการใช้ยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้าอะไรต่างๆนี่นะครับ นี่แหละเป็นเหตุผลว่า เป็นหยังคือบ่ไปหากินนะครับไปใส่เบ็ดใส่หม่องใส่หยัง ผมมองว่า ในนานี่นะครับ เพิ่น ใส่สารเคมีไหมครับ ซึ่งปลานี่มันก็บ่แม่นปลาธรรมชาติปานใดนะครับ อันนี้เป็นโพนนะครับ <laughs> โพน นี่ ปลูกตะไคร้ลงไป ต้นดาวเรือง เป็นดอกแล้ว นะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ด ขายเพิ่นก็ขายดอกละบาท นะครับ ปลูกล้านดอกได้ล้านดอกก็ล้านบาทครับผม นะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเนาะ ทีนี้ มาดูอันนี้คือข้าวนะครับจักแม่นข้าวหยังครับ <laughs> ไอ้ผมนี่บ่ค่อยรู้เรื่องข้าวอยู่แล้วนะครับ ข้าวอะไรนะครับ คน อู้ เป็นห่วง ปึ๊บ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  ปลูก อยู่ทั้งโคกเลย นะครับ อีกบ่ดนคือสิได้เกี่ยว กับพ่อได้หายไก่นี่แหละครับ บ่ได้คิดหยังมากมายนะครับแล้วก็ มีหญ้าหวาน อิสราเอลนะครับจากคุณครูบุญชู งามเลยครับตรงนี้ สวยงามนะครับ หันมาเบิ่งทางพี่มันบ่ทันเป็นสัดส่วนนะครับ แต่ว่าเฮ็ดไปก่อนนะ อันนี้ก็ปลูกบักพริกนะครับ บ่แม่นฝีมือผมหรอกครับ ผมบ่ค่อยมีเวลาปานใด นะครับ ผู้เพิ่นเรียนเกษตรมาเพิ่นเฮ็ดนะครับผมบ่ได้เรียนเกษตร แต่เบิ่งว่าสิได้กินบ่นะครับ ปลูกนี่ละเอามันง่ายๆนี่แหละครับผม ซึ่ง ใส่แหนแดงลงไป ตายบ่ บ่น่าสิตายมั้ง โอ้ เอาละครับ รู้สึกว่าเราสิเจอพี่น้องนะครับ ได้ยินเสียงฟูฟู แม่งตัวบักใหญ่เลยบัดนี้ โอ้ขนคิงลูก <laughs> ออกมาแล้วขนคิงลูกใช่ล่ะ เว้ยขนคิงลูกเลยบัดนี้ ใช่ล่ะไปใช่ล่ะ เมื่อกี้ยังบึ้มบึ้มอยู่นี่นะไปใส่นอนะครับ นี่ละ หนีจากสมุทรปราการมาก็ยังมาพออีก แง่มันนี่ หลายคัก นะ ว่าด้วย ตัว อาเฮีย มันอยู่ใส่ล่ะ โอ้ นี่มาหากินปลาขอดมั้งครับ มาแล้วก็บ่อยากเห็นคือกันนะครับย่าน แต่บ่น่าสิแม่นงูดอก ตัวใหญ่ปานนี้ นี่ ปลูกกล้วย ยังบ่ทันได้มีเวลานะครับมา ดูแลปานใดนะครับโอ้ตกใจหมด <laughs> ส้มโอ นะครับ ผุนทางผุนก็สิเป็นกล้วย นี่กองฟืนก็ยังบ่ทันได้เอา ออกเลยครับ มีแต่หญ้าแต่ว่าหญ้าที่มีนะครับนะผมก็ ไม่เคยคิดว่ามันเป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่าหญ้านี่ มันไม่ใช่ศัตรูของเกษตรกรนะครับ แต่ว่า หญ้านี่นะครับถ้าเราทำให้มันถูกมันคือปุ๋ยนะครับ มันคือปุ๋ย นะครับ ฉะนั้นถ้าเห็นหญ้าหม่องใดเกิดขึ้นเนี่ยโอ้ผมสิดีใจเลยนะครับเพราะว่าผมสิได้ตัด จะได้ตัดมันนะครับ นี่ ใส่ลงไป คุ้มไว้ครับรักษาหน้าดินน้ำ นะ เพิ่นบอกว่า เป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับ สำหรับ แหนแดง นะ กะเฮ็ดไปครับตามมีตามเกิด อย่าใส่สารเคมีเป็นพออันผู้ใดที่เขาเฮ็ดงามๆได้ผลผลิตนะครับ ได้กินงามๆแล้วเขา บอกว่าเขาเฮ็ดได้ ได้กินตลอดนี่นะผมก็บ่ได้อันนั้นดอกครับ เหมือนกับว่าผม ถ้าทำแบบธรรมชาติไม่มีสารเคมีแล้วได้กินนี่ผมมองว่า มันสุดยอดกว่านะครับ เพราะว่าสุขภาพเราก็สำคัญเนาะ เดี๋ยวสิได้ไปตัดหม่องมันหกๆอยู่ครับเพราะว่า ตัววรนุชนี่เพิ่น มาดูโพดนะครับล่าสุดก็ว่า ลงไปกินปลาอยู่ในสระว่าซั่น เห็น ทีมงานบอกนะครับ ค่อยๆใส่ไป สงสัยสิเป็น ข้าวดอกับบ่แม่นมั้งนะครับผมบ่ค่อยรู้จักเรื่องข้าวหรอกครับ นะ เพราะว่าเป็นคนบ่มักเฮ็ดนา เพราะว่า เฮ็ดหลายบ่ได้นะครับสุขภาพบ่แข็งแรงนำแล้วก็บ่มีความรู้ความชำนาญ ปลูกหญ้าไว้นะครับ อันนี้ก็มีนะครับ ตรงบริเวณคลองนะครับ เดี๋ยวคงจะได้เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนะครับ ชีวิต นี่ มันสนุกตรงนี้แหละครับ มันมีแนวให้แก้ปัญหานะครับ มันเหมือนเราเล่นขายของอะไรบางอย่างนี่ <laughs> บ่แม่นขายของนะ เล่นเฮือนน้อย ว่าง่าย แล้วก็ต้นบักมี่ ต้นขนุนนะครับ มีหลายต้นอยู่ สิได้เอามาปลูกนะครับ ต้นกล้วยสิได้กินบ่นะครับ ตาได้กินบ่ล่ะ